อ่ามา อ่าใส่ลงมา ใส่ลงมาปิดปิดรูก่อนปิดไว้ก่อนอ่า ใส่ลงมาหม่าม่าจับให้หม่าม่าจับให้อ่าอัดดึง อัดดึงโอเคปล่อยปล่อย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงหม่าม่าดูก่อน
เจ็ด
อ่าแล้วก็เช็ดใช่ไหมครับ ไหนเอากระดาษโอเค เช็ดเช็ดเช็ดอ่าเสร็จแล้วอ่าอัด โอ้โห ค่อยๆดูดลูกค่อยๆดูดดันทีละนิด โอ้ยเก่งมากเลยเอาน้ำนิดนึงไหมครับ อืม อ่าพอพอพออีกนิดนึงอ่าใส่เข้ามาใหม่อีกนิดนึงมันต้องห้าซีซีลูกอันนี้มันหลอดสามซีซีเอง อ่าดึงอ่าเดี๋ยวกันอ่าดึง อ่าพอ เดี๋ยวมาม่าดูก่อนนะครับ
เจ็ด
เดี๋ยวก่อนลูก อืม แล้วก็เช็ดใช่ไหม อาจจะได้มือไม่เลอะไม่เหนียวอ้าวเสร็จแล้ว อ่ะอัดครับมาเร็ว อ่ามาดูดหน่อยแล้วอีกนิดนึงจะหมดแล้วลูก ดึงดึงดึง อ่ะ อ่ะอาม่ามาละอ่ะให้อาม่าดูเลย
โอ้เก่งจังเลยโอ้ ยโอ้ยโอ้ยเก่งไหนไหนไหนกินไหนกินโอ้โห เก่งเก่งเก่งเลย
อ่ะดูดให้หมดเลยดูดให้หมดเลย อีกนิดนึงจะหมดแล้วครับ กดเข้าไปกดเข้าไป อ่ะกดเข้าไปอีกนิดนึงโอ้โห สุดยอดมากอ่าวางไว้บนโต๊ะ อ่า โอเค กินยาจะได้หายไวๆแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
เจ็ดเจ็ด
อืม
สองตั้ง
อ่า